อย่าสงสัยตัวเอง สู้ให้สุดใจ ผลจะเป็นยังไงช่างมันค่ะ สวัสดีค่ะครูถาศุภัคพร สิงหาดค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน หรืออาจจะเป็นวันหยุดวันนี้จะมาสายหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ เออ ก็เลยมาช่วง แปดจะเก้าโมงแล้วนะคะ คือเก้าโมงแล้วแหละ แล้ววันนี้อากาศมันก็น่านอนด้วยใช่ไหม หน้านี้ฝนตกค่ะ พอดีฝนตก ช่วงเช้าๆฝนตกดี แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ใครหลายๆคนที่ไปโรงเรียนหรือไปทำงาน ก็จะไม่ลำบากเท่าไหร่ วันนี้ค่ะ เรามาในหัวข้อว่าไม่มีใครเกิดมาเพื่อแพ้ตลอดกาล ถูกต้องไหมคะ ครูถาก็ไม่ได้เป็นคนแพ้ตลอดกาล เกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ เพราะเราชนะมาตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว ใช่ไหมคะ เออ นี่แหละ สำหรับใครหลายๆคนที่คิดว่า เฮ้ย ตัวเองเป็นผู้แพ้หรือเปล่า อย่าไปคิดอย่างนั้นค่ะ อย่าไปดูถูกตัวเอง คนอื่นดูถูกเรายังไม่เจ็บใจเท่ากับเราดูถูกตัวเรานะคะ เออ วันนี้ก็มาเจอกัน เช้าวันอาทิตย์สบายๆนะคะ มาส่งพลัง มาส่งกำลังใจให้กัน ข้อเท็จจริงอะค่ะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาบอกว่า โลกน่ะ ไม่ได้สร้างใครมาเพื่อเป็นผู้แพ้นะคะ ความล้มเหลว เออ ความล้มเหลวจะทำลายเราให้ย้อยยับได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าตัวเองจะล้มเหลว หากเราอ่อนแอ หรือหากเราพ่ายแพ้ ไม่มีใครที่ล้มเหลวค่ะ มีแต่คนที่ล้มเลิก อย่างครูถาค่ะ ครูถาก็คนอื่นเขาล้มเลิกไป ก็มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะทำอินดีมต่อไปค่ะ เพราะว่ายังไงอินดีมก็ให้ครูถา ในสิ่งที่ครูถาไม่ ไม่เคยได้ ในสิ่งที่ครูถาไม่เคยมี ไม่เคยเจอ ก็จะได้ ได้มาเจอในอินดีมค่ะ ทั้งความสุข รอยยิ้ม แล้วก็อิสรภาพ ตอนนี้คือเป็น เป็นคนตกงาน คือ คือทำงานที่บ้าน ไม่ได้ไปทำงานประจำค่ะ เพราะว่าไปทำงานประจำแล้วมันเครียด เออ เครียดจนเป็นมะเร็งอะค่ะ นี่แหละ สิ่งที่ครูถาต้องออกมาทำเพื่อตัวเองมันเครียดทำงานประจำนะมันเครียดเพราะมันไปขายวิญญาณให้คนอื่น คนอื่นเขามาออกคำสั่งให้เรา ทั้งๆชีวิตน่ะเป็นของเราใช่ไหมคะ เขาให้มาคำสั่งว่าวันนี้เธอจะต้องไปเข้างานให้ทัน เจ็ดโมงนะ แปดโมงนะ เลิกงานเท่านี้เท่านี้นะ ใช่ไหมคะ นี่แหละ ครูถาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน ก็อยากจะมาให้กำลังใจสำหรับใครหลายๆคนที่ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ทำงานประจำไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันก็ดีค่ะ มันก็เลี้ยงชีวิตเรามา แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะมีงานอีกงานหนึ่งขึ้นมา มาเสริม หรือจะเป็นงานที่แบบว่ามาทำควบคู่กับงานประจำเรา มันไม่ได้กระทบอะไรเลยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าครูถาทำอินดีมค่ะ อินดีมของคุณก้อง เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะ ที่ออกรายการทางช่อง Workpoint ช่วงวันเสาร์ เก้าโมง เออ โฆษณาไปเลย แล้วเป็นเจ้าของบริษัท Mushroom Television ด้วย สุภาพบุรุษคนนี้บอกว่า คนบนโลกใน ไอคนทุกคนบนโลกนี้ค่ะ สำเร็จได้ ถ้าหากมีเครื่องมือที่ดี เครื่องมือที่ดีนั้นก็คือ อินดีมค่ะ นี่แหละ ครูถาก็เป็นคนบุคคลหนึ่งที่อยู่ใน บริษัทอินดีม เครือข่ายอินดีมค่ะ ก็ขอบคุณผู้บริหารทุกคน ไม่ได้มีคุณ ก้องคนเดียวนะคะ ก็มีหม่อมหลวงพอยศ คือคุณตรง แล้วก็คุณโจ้ คุณตรงนี้จะเป็น ที่ปรึกษาทางด้านการเงินทุกอย่าง แล้วก็คุณโจ้นี้จะเป็น เจ้าพ่อ connection ที่ไปเป็น ดีลเอา partner ต่างๆ มาให้ในอินดีม ไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้นะคะ อะไรนะ แก๊ปอะ ที่ที่เขาสั่งอาหารก็เข้ามาอยู่ในอินดีมแล้ว วันนี้มันสุดยอดไหมคะ มีทั้งเว็บพันล้าน ใครอยากซื้อก็ซื้อในเว็บพันล้าน ซื้อแล้วก็ยังได้เงินคืนอีก ถูกดี อ้าว ก็ยังมีอยากขายก็มาขายในถูกดี นี่แหละค่ะคืออินดีม เพราะฉะนั้นอย่าไปยอมแพ้ ใครที่คิดว่าอายุเยอะแล้วของคุณหาค่ะ อายุก็เยอะแล้วนะ ห้าสิบเก้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ตัวเอง ว่าจะต้องเอาชนะมัน ว่าฉันจะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้ในอินดีม จะช้าจะเร็วมันอยู่ที่เรา เราตั้งใจเรามุ่งมั่นเราทำงาน เราทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆ พูดเรื่องเดิมๆให้กับคนใหม่ พูดเรื่องซ้ำๆเดิมๆให้กับคนใหม่ฟัง พูดเล่าเรื่องเก่าให้คนใหม่ฟังทุกวันทุกวันค่ะ ทำงานพื้นฐาน คนที่ประสบความสำเร็จ ระดับสูงของอินดีมอย่างคุณยศก็เขาก็ทำงานพื้นฐานเหมือนกัน คือทำแค่หนึ่งสองสามมันไม่ได้ยากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปยอมแพ้มัน คนหนึ่งคนทำได้ หลายๆคนเราจะทำไม่ได้เชียวหรือ ใช่ไหมคะ นี่แหละ อย่าไปยอมแพ้มันง่ายๆ อย่าไปคิดว่าอายุเยอะแล้ว เฮ้ย จะไปเรียนกับคนอายุน้อย มันไม่ใช่ค่ะ แต่ของอายุเยอะแล้วจะไปทำงานกับคนอายุน้อย มันไม่ใช่ อย่าไปคิดแบบนั้น คนอายุเยอะตัวเองก็เอา เอาฟังคนที่เขาอายุน้อยเขามีวิสัยทัศน์เขามีอะไร เราก็ได้ไปต่อยอด เราก็จะไปคิดสิ อายุมันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขใช่ไหมคะ แค่ความคิดเราเนี่ย ความคิดเราให้ความคิดความอ่านเราอะ ให้มันชนะไปด้วยกับในสิ่งที่เราเกิดมา เพราะว่าการที่เราจินตนาการน่ะ จินตนาการคือเพื่อนแท้ การจินตนาการ คือเราจินตนาการไปก่อนว่าฉันทำได้นะ คนอื่นหลายๆร้อยคนคิดว่าเราทำได้แต่เราคนเดียวอ่ะ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ มันก็ทำไม่ได้ ถูกต้องไหมคะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นความหวาดกลัวก็คือศัตรูร้ายกาจเลยนะ ที่เรากลัวโน่นกลัวนี่ว่าเฮ้ยกลัว เฮ้ยออกมาไลฟ์นี้ คนจะฟังเราเหรอ คนจะฟังไม่ฟังไม่สำคัญค่ะ อยู่ที่เราว่าเรากล้า ออกมาพูดออกมา ประชาสัมพันธ์ไหม เพราะว่างานของอีดีมคืองานประชาสัมพันธ์ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณโค้ชแหม่มค่ะที่มาให้กำลังใจกันนะคะ คิดถึงนะคะ สบายดีนะคะ โค้ชแหม่ม คุณแหม่มก็สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ยอดแม่จริงๆเลย มนุษย์แม่จริงๆเลย ทำทุกอย่างเลย เพื่อลูกได้จริงๆค่ะ นี่แหละ เพราะฉะนั้น เพราะว่าเราคิด เราคิดฝันถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ได้ชัดเจนมากพอ สักวันหนึ่งค่ะ ความฝันนั้นของเราก็จะเป็นจริงเหมือนกัน อย่างครูถาค่ะ ว่าทำงานประจำนะ ตอนแรกที่ทำงานประจำ แล้วก็คิดแล้วก็บอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ทำงานให้มันเกษียณอายุ คืออายุเกษียณอายุหกสิบ คือครูถาเป็นครูค่ะ จะไม่เกษียณอายุตอนหกสิบ ครูถาบอกว่า ห้าสิบห้า ฉันจะเกษียณอายุฉันแล้ว ถึงแม้ฉันจะมีเงินเก็บน้อยเก็บเงินเก็บมาก ฉันก็จะเกษียณอายุตอนห้าสิบห้า แล้วออกมาทำเพื่อตัวเอง โอ้ขอบคุณค่ะ คุณอ้อยหรือเปล่าคะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละ เช้าๆมาน่ะ ออกมาคุยเพื่อนในออนไลน์เราอะ เป็นมิตรแท้ เป็นลมใต้ปีกให้กันเหมือนโค้ชใหม่ที่ทำเพจตัวนี้บอกว่าครอบครัวลมใต้ปีก เราเป็นลมใต้ปีกให้กัน สุดยอดมากเลยค่ะ ขนลุกมากเลย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แหละเขาบอกว่า ส่วนความหวาดกลัวนั้น มีแต่จะบั่นทอนชีวิตเรา ถูกต้องไหมคะ มีแต่จะบั่นทอนเราคิดว่า เฮ้ย กังวลว่าวันนี้ฉันจะทำได้ไหม วันนี้ฝนตกฉันจะออกมาไลฟ์ได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า มัวแต่กังวลว่าทำไม่ได้ คือจะมีคนมาฟังให้หรือจะมีอะไรเหรอ พูดอะไรพูดไปเลยค่ะ เราออกมาเล่าความจริงใจของเราว่าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เราสุขจากข้างในจริงๆค่ะ ตอนนี้ครูถาสุขจากข้างใน จากที่เริ่มต้นใหม่เนี่ย มาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ครูถาจะออกมาไลฟ์ทุกวันเลย ได้ออกมาวันไหนไม่ได้ออกมา มันแบบว่าเหมือนกับอะไร เพราะครูถาตั้งเลยว่าจะออกมาไลฟ์ออกมาคุยกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ในออนไลน์นะคะ เพราะว่าครูถาไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับคนเดียว เพราะงานของครูถาก็คืองานประชาสัมพันธ์และออกมาบอกต่อสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ทำแล้วมันดี สิ่งไหนที่เอาทำออนไลน์ ใครคิดว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่เลยค่ะ มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราศึกษามากพอหรือยัง อย่างโค้ชแหม่มก็ทำออนไลน์ อย่างโค้ชโค้ชออน โค้ชอ้อยก็ทำออนไลน์เหมือนกัน เห็นไหม มีธุรกิจแต่ก็เอาออกมาตอนนี้มันออนไลน์ยุคออนไลน์อ่ะ มีอะไรก็เอาออกมาในออนไลน์ ใช่ไหม นี่แหละค่ะ เขาบอกว่า อะไรนะ ความไม่แน่ใจมีจะแถทำให้เราห่างไกลออกไป ความสำเร็จมันจะมาที่เป้าหมายว่าเราสำเร็จ เป้าหมายเราชัดเจน เราตั้งไว้เลยว่าชัดเจนว่าครูถาน่ะ เป้าหมายครูถาว่าครูถาทำอินดีมครูถาจะต้องเป็นมนุษย์เงินล้านในอินดีมนี่แหละครูถาก็ตั้งมั่นมุ่งมั่นว่าทำอินดีมทำได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ เครือข่ายอย่าคิดว่ามันไม่มันไม่ดีนะคะเพราะมันไม่มีเกียรติแต่ว่าผลลัพธ์ มันน่าพอใจมากนะคะทำงานประจำมา ยี่สิบห้า ปี ผลลัพธ์ก็คืออะไรคะนี่ค่ะ <laughs> เออนี่แหละ เพราะฉะนั้นเรามาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ถูกต้องไหมคะ นี่แหละขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะโค้ช อ้อยที่แชร์ให้ค่ะ ในชีวิตของเรานะคะ เรามีเราก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราไปได้ตลอดกาลเออมีพลังมากมีพลังน้อยไปสู่ความสำเร็จ ชักนำเอาสู่เป้าหมายเป้าหมายเราว่าเราตั้งเป้าหมายว่าปีนี้เราจะเป็นอะไรเราจะเอากี่ร้อยล้านเราจะเอากี่หมื่นกี่แสนเดือนนี้เราจะเอาเท่าไหร่เราต้องเป้าหมายเราต้องชัดเจนเราทำอะไรไม่ว่าจะฟังโค้ชครูคนไหนที่คนประสบความสำเร็จเขาก็จะบอกว่าตั้งเป้าหมายนะให้ชัดเจนเขียนออกมาเลย ตอนแรกๆครูถาก็ไม่เข้าใจนะคะอันนี้เออไม่เข้าใจเขาบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายตั้งเป้าหมายยังไงวะ เออพอพอเอามามาฟังแล้วมามาวิเคราะห์มาจิตตัวเองพอตัวเองแบบว่า ข้างในตัวเองโปร่งใสแล้วก็เออคราวนี้มาทำเป็นขอบคุณนะขอบคุณตัวเองรู้จักขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่มาในเราเราก็จะดีขึ้นเมื่อก่อนไม่เคยมีแต่โทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเธอเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เป็นคนเครียดอย่างนี้นะหน้าตาไม่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครูถาเกิดใหม่ค่ะ เกิดใหม่ปีนี้ห้า ห้าสิบเก้า เป็นคนใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ยังไม่สายค่ะการที่เริ่มต้นใหม่ มันไม่สายเลยถูกต้องไหมคะนี่แหละ เขาว่าไปยังจุดฝันที่เรามุ่งหวัง มุ่งหวังเอาไว้คนคนนั้นก็คือตัวเราเองใช่ไหมเรามีความฝันความฝันของเราอ่ะ เราต้องฝันและต้องทำให้มันชัดเจนฝันคิดแล้วลงมือทำเฮ้ยความฝันว่าจินตนาการภาพไปว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นอย่างนี้นะฉันต้องได้เงินอย่างนี้ฉันต้องได้ไปตรงนั้นตรงนี้ จินตนาการไว้ก่อนแล้วก็ฝันแล้วก็ลงมือทำอย่าไปคิดไปแล้วก็ปล่อยวางอย่าไปกังวลอย่าไปอะไรกับมันตรงนั้นใช่ไหมคะนี่แหละ พอหากว่าเราชัดเจน ในเป้าหมายของเรา โลกทั้งใบนี้มันก็เป็นของเราใช่ไหมนี่แหละไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จหมดอย่างโค้ชอ้อยอ่ะโค้ชอ้อยทำอะไร ที่ทำอะไรนะ นั่นแหละโค้ชอ้อยก็ตั้งแล้วว่าเออจะทำอย่างนี้นะออกมาทำออนไลน์เป็นไงมันก็เตลิดเตลิดมันแบบบรรเจิดเฉิดฉายออกไปเลยค่ะนี่แหละเขาบอกโลกอ่ะ จะชักนำเอาคนที่ใช่ คนที่มาหาเราอ่ะ เขาก็จะมีโอกาสที่ดีๆเราก็จะมาออกมาแบ่งปันอย่างครูถาก็อยากจะออกมาแบ่งปัน ประชาสัมพันธ์ออกไปว่าครูถาทำตัวนี้นะเออวันนี้ไม่ได้เอามาโชว์ว่าครูถากินตัวนี้นะ กินแล้วมันทำให้สุขภาพตัวเองก็ดี สุขภาพกระเป๋าก็ดีกินแล้วมีทั้งทั้งธุรกิจทั้งสุขภาพดี ทำงานประจำเครียดจนเป็นมะเร็ง ครูถาก็แต่ก่อนไม่เคยกินอาหารเสริม แต่ตอนนี้มากินอาหารเสริมเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเสริมไว้เหมือนงานเรามีอะไรมีทางเดียวมันก็ไม่ไม่ปลอดภัยเราก็ต้องมีอีกสักละอีกทางหนึ่งกินอาหารกินข้าวเรากินทุกวันก็จริงแต่มันไม่ได้ครบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมอาหารไว้เสริมไว้ใช่ไหมคะนี่แหละ ครูถาเป็นมะเร็ง กินอาหารเสริมทุกอย่างทุกตัวที่ใครแนะนำมาว่าตัวนั้นดีนะตัวนี้ดีนะครูถากินหมด เพื่อให้ตัวเองได้อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้จนจนทุกวันนี้ครูถาก็กินมาเจอจากอินดีมนี้ค่ะอันนี้ก็สุดยอดมากเลยค่ะก็คือ จี อาร์ เอ็กซ์ วันนี้ไม่ได้เอาออกมา เออ นี่แหละที่ทุกวันว่าอยากจะบอกอยากจะมาประชาสัมพันธ์ว่าเราเป็นแล้วเราก็กินกินแล้วมันดีเราก็แนะนำต่อคือครูถาก็แนะนำพี่สาวจากเมื่อก่อนแนะนำให้เขากินบอกว่าพี่กินตัวนี้นะกินดูว่าไม่ได้เป็นอะไรก็กินดูเขาบอกว่าไม่หรอกฉันยังแข็งแรงฉันไม่เป็นอะไรให้เธอกินเถอะเธอไม่สบายเธอเป็นมะเร็งอยู่เธอกินไป ตอนแรกนะแต่พอตอนนี้ แนะนำให้กิน ผลปรากฏว่าเป็นไงคะมันว้าวมากๆเลยอะค่ะทำให้ชีวิตเขาเออทำเหมือนคนไม่เป็นคนป่วยเลยอะ อืมจากการที่คนให้คีโมมันจะมีผลข้างเคียงแต่เขาไม่เป็นไรเลย ที่ให้กินตัวนี้อะค่ะ จี อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ครูถาก็มีชีวิตใหม่คือจากตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้จูนจิตจูนอันนี้จากโค้ชอ่อนด้วยข้างในเราดีเรากินอะไรเข้าไปมันก็ดีกินข้าวมันก็อร่อยกินน้ำมันก็อร่อยมันก็หวานเข้าไปโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพยาบาลอีทขอบคุณมากค่ะที่มาให้กำลังใจ สุดยอดมากค่ะแต่ละคนนะคะสุขภาพนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญถ้าสุขภาพเราไม่ดี เราทำอะไร เราก็จะไม่ เพอร์เฟกต์ไม่ดีว่าเฮ้ยมัวแต่วันนี้ฉันจะป่วยไหมฉันจะเป็นไข้ฉันจะปวดหัวไหมบางคนคิดไปก่อนมันก็เป็นอย่าไปคิดมันแบบนั้นค่ะอย่าไปคิดว่าฉันเกิดมาฉันสุขภาพดี ตื่นเช้ามาฉันบอกบอกฉันบอกตัวเองเลยว่าฉันสุขภาพดีนะ ร่างกายฉันแข็งแรงฉันไปไหนมาไหนขอบคุณตัวเองขอบคุณให้เยอะๆอย่าง ครูอีกก็เหมือนกันใช่ไหมครูอีกก็เป็น ป่วยเหมือนกันแล้วก็มาเนี่ยออกมาทำเพื่อตัวเอง ออกมาคิดมาทำจุนมาจิตอะไรตัวเองนี่แหละก็มาเป็นมาแล้วก็มาแบ่งปันสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเราทำสิ่งไหนแล้วมันดีเราก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนฝูงถูกต้องไหมคะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะวันนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้น ทั้งๆที่ความจริงน่ะมันมีอยู่แล้วว่าไม่มีใคร ที่จะบังเอิญประสบความสำเร็จ ได้ทั้งหมดถูกต้องไหมคะไม่มีใครหรอกที่จะที่จะบังเอิญ เพราะเพราะว่า ทุกคนน่ะเคยแพ้มาก่อนเคยเจ็บมาก่อน เพราะนั่นคือสัญญาณว่า เรามีชีวิตอยู่ และเลือกที่จะอยู่กับมัน เลือกที่จะเป็นนักสู้ อยู่อย่างคน เป็นนักฝัน ฝันแล้วก็ จินตนาการแล้วก็ลงมือทำ ไม่ใช่มัวแต่นอนฝันนะคะ ว่าเออวันนี้อากาศฝนตกว่ะ นอนฝันดีกว่า เงินมันจะเข้าไม่ค่ะ เราฝันแล้วก็เราลงมือทำ มีแต่ทำทำทำเท่านั้นที่จะทอทอทอค่ะทำทันที ใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูแพทค่ะ โค้ชแพทนะคะ ที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคนเลยค่ะ ทุกทุกคนคือ คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยในข้างในออนไลน์ที่มาให้กำลังใจกัน ถ้าไม่ได้ทำออนไลน์นะ เราจะไม่ได้มารู้จักคนเก่งๆอย่างนี้เลย อย่างครูอีฟ อ้าวก็เป็นถึงพยาบาลแล้วก็มาทำออนไลน์ อย่างครูแพท ก็นี้ก็ขายอะไรนะ ขายส่งออกจากจีนอะใช่ไหมคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ นี่แหละ ทุกคนก็คือเนี่ยมาอะไรมาถ้าไม่ได้ไปเจอออนไลน์ มันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม นี่แหละ ทุกคนน่ารักมากเลยกับการทำออนไลน์ ผลลัพธ์มันตอบโจทย์ เราไม่ต้องออกไปข้างในอย่างเงี้ยฝนตกเห็นไหม ฝนตกเราไม่ต้องออกจากบ้าน เรามีมือถือมีเน็ตอินเทอร์เน็ตทีนี้เราก็ทำได้แล้วงานกุถาก็เหมือนกัน มีแค่นี้ค่ะ ออกมาประชาสัมพันธ์ ทุกคนน่ะ ไม่เคยหรอกที่ทุกคนจะไม่ไม่ ล้มเหลว แต่เขาไม่ล้มเลิก ทุกคนน่ะ ต้องเคยล้มลุกคลุกคลานมาก่อน คงไม่มีใครหรอกไม่เคยล้มลุกคลุกคลานมาใช่ไหมคะ คงไม่ใช่หรอกคนที่ว่าเกิดมาแล้วจะประสบความสำเร็จ จำเอาไว้นะคะว่าโลกใบนี้ เขาบอกว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลายทั้งมวลในโลกใบนี้ ล้วนมันมาจาก ที่ใครสักคนกล้าฝัน กล้าคิด จินตนาการกับสิ่งนั้น แล้วออกเดินทางทุ่มเท เพื่อให้ได้สิ่งนั้นจากความเป็นจริง แล้วคุณล่ะ อย่ามัวแต่ ห่วงอะไรนะ อย่ามัวแต่ทวงเวลาที่สมบูรณ์แบบ เฮ้ยว่าแต่ฉันไม่มีเวลา พอไปชวนมาทำออนไลน์มาทำเครือข่าย ฉันไม่มีเวลา ฉันทำไม่ได้ นี่แหละค่ะ เขาบอกว่า ก่อนออกเดินทาง ก่อนออกเดินทางเลยนะคะ เขาบอกอย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่อะไร อย่ามัวแต่รอห้วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ รอให้แบบพร้อมก่อนแล้วค่อยออกมาทำออนไลน์ ค่อยออกมาไลฟ์ เขาบอกกดไลค์เท่ากับกด เอ ที เอ็ม แล้วเข้ากับกดเงินเข้าบัญชีของเรานะคะ เขียนเช็คเช็คมันอยู่ในอากาศนี่แหละ ก่อนออกเดินทางเลย เพราะห่วงเวลาอะไรนะ เพราะห่วงเวลานั้นแบบนั้นน่ะ ไม่เคยอยู่ จริง ไม่เคยมีอยู่จริง ถูกต้องไหม นี่แหละเขาบอกว่า อย่ารีรอ ไม่กล้าทำอะไรเลย ไม่กล้าทำที่เราคิด ที่ใจมัน เพราะ เมื่อลมหายใจ สุดท้าย มันก็มาถึงทุกคนก็ต้องตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ชีวิตแต่มันมีอยู่สั้น เพราะฉะนั้นเรารีบทำในสิ่งที่ตอนเรามีชีวิตอยู่ อย่าไปรอให้ว่าเฮ้ยตรงโน้นตรงนี้ก่อนเลยค่ะ คิดได้แล้วลงมือทำเลย ทำทำทำทันที กล้าคิดกล้าฝันแล้วก็กล้าลงมือทำแล้วก็ลุยเลยค่ะ เพราะว่า เชื่อเถอะค่ะว่า เราจะเสียดายกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำ มากกว่าสิ่งที่เราทำลงไปแล้ว เห็นไหม เพราะว่าเฮ้ยพอเราจะตายว่าสิ่งนั้นก็ยังไม่ทำสิ่งนี้ก็ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่าตรงนี้คิดแล้วลงมือทำอย่างทุกคนที่เข้ามาฟังที่เข้ามาดูตรงนี้ทั้งย้อนย้อนหลังแล้วก็ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนก็คือเคยล้มเหลวมา ไม่มีใครหรอกค่ะไม่ล้มลุกคลุกคลานแต่ละคนน่ะกว่าจะมาได้ประสบความสำเร็จมาได้ก็ต้องล้มลุกคลุกคลาน เพราะฉะนั้นในเมื่อตอนนี้เรามาเจอในสิ่งที่เราดีในสิ่งที่ดีๆแล้ว เราก็ทำตามคนที่เราสำเร็จเอาไอเขามาเป็นไอดอลว่าทำยังไงทำออนไลน์ทำยังไงทำเครือข่ายอินดีมทำยังไง ก็ตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ อย่ามัวแต่ส่องค่ะ คนทำออนไลน์อยากทำออนไลน์อยากขายส่งก็ติดต่อครูแพทไป อยากทำอะไรนะ ไอของโค้ชออน เออปรับจูนจิตพลังจูนจิตก็โค้ชออน ถ้าทำอะไรนะเกี่ยวกับไอ อะไรน้ำปั่นของโค้ชอ้อย เออทำเพจทำภาพก็ของโค้ชแหม่ม ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็ติดตามเขาได้หรือใครที่ทำอินดีมคนที่ทำอินดีมก็เขาแชร์อะไรออกไปก็ทักเข้าไปได้ค่ะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อยากรู้ว่าคนทำอินดีมเป็นยังไงก็ถามคนอินดีมอยากรู้ว่าคนทำออนไลน์ประสบความสำเร็จก็ถามคนที่เขาทำออนไลน์ ถูกต้องไหมคะวันนี้ครูถาก็มาให้เล็กๆน้อยๆว่า ไม่มีใครค่ะ ที่เกิดมาแล้วแพ้ตลอดกาลเราเกิดมาเป็นผู้ชนะตลอดกาลทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่ชนะเราไม่มีทางได้เกิดได้มานั่งมาเป็นคนแบบนี้ ถูกต้องไหมคะวันนี้ครูถาก็ ไปก่อนค่ะ ถ้าเห็นว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากติดตามได้ที่เพจรวยก่อนเกษียณด้วยออนไลน์ by ครูถานะคะ และพบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย